จนบุรีครับ
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการเหมือนเรือขึ้นค้างเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาตอนวัยชราย้อนยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์ เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดหนอ มาแต่งงานกัน
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินน้องอิดนะคะ คุณแม่ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นดีใจค่ะที่ลูกชายทำสำเร็จที่จังหวัดกาญจนบุรีมีชื่อ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ดีใจมากค่ะที่ว่าน้องอิฐทำสำเร็จแล้วคนเมืองกาญก็รักกันยิ่งขึ้นค่ะแบบแล้วก็รวมพลังใจกันแบบทั้งหมดเลยค่ะแบบว่าแล้วผู้ว่าก็ดีแบบดีทุกคนเลยค่ะแบบว่า แบบกำลังจะแบบน้ำตาไหลที่ว่าชนะเลิศค่ะดีใจมากค่ะ
ค่ะ
พูดแบบอึ้งเลยค่ะ
ค่ะคุณแม่ปลื้มใจ
ปลื้มใจมากค่ะ
โอ้ฟังแล้วเราก็ปลื้มใจนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วน้องอิดเนี่ย
ค่ะค่ะ
เป็นขวัญใจแล้วอย่างที่คุณแม่บอกนะคะว่าสิ่งที่มากกว่านั้นคือการที่รวมเอาน้ำใจของคนเมืองกาญทำให้คนเห็นว่าจริงๆแล้วเมืองกาญบ้านเราอ่ะควรจะมีอะไรเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวไงคะแต่อันเนี้ยมีดนตรี
ค่ะ ค่ะค่ะเมืองกาญ อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะแล้วก็มีนักร้องเสียงดีแล้วก็น้องอิดเนี่ยมีคน
นะคะก็
รู้จักทั่วประเทศทั่วเลยค่ะ คือว่าน้องอิดเคยร้องเพลงลูกกรุงลูกทุ่งแล้วร้องได้หมดเลย
เคยดูมาสเตอร์คีด้วยประกวดมาสเตอร์คีค่ะ
ค่ะได้นะค่ะค่ะแล้วก็น้องอิดรู้จักคนเยอะแล้วก็
ค่ะ
คนรักเยอะค่ะ
อันนี้ก็ต้องเป็นที่คุณแม่มีวิธีเลี้ยงลูกไง
ก็
บอกเขายังไงคะตอนนี้ที่เขาแบบประสบนี้
<laughs> ก็น้องอิดก็ไม่ดื้อตั้งแต่เด็กๆค่ะคือเลี้ยงมาเนี่ยค่ะแบบเป็นคนดีเป็นเด็กดีมากเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะแบบไม่ดื้อรั้นอะไรเงี้ยก็ร้องแต่เพลงอย่างเดียวค่ะไม่ไปเที่ยวไหนไม่เที่ยวเต้อะไรค่ะร้องแต่เพลงรักเพลงจริงๆเลยค่ะ
รักเพลงจริงๆเลยนะคะก็สมควรนะที่จะได้มีวันนี้
<laughs> รักเพลงค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
คุณแม่ฝาก
ใช่
กำลังใจจากคนกาญจนบุรีฝาก
ไปไม่ฝากไปให้น้องอิดดีกว่าตอนนี้น้องอิดไม่อยู่คุณแม่อยากบอกอะไรกับลูกบ้าง
อ่า
อ๋อบอก
ที่ยังไม่ได้บอกเนี่ย
อ๋อ ก็ไงล่ะฮะก็บอกว่าให้ลูกอ่ะเป็นเด็กดีของ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยคือชาวกาญจนบุรีเนี่ยก็ทำให้ดีที่สุดค่ะคือกำลังใจอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีช่วยกันโหวตให้น้องอิดเยอะๆทั่วประเทศก็ได้ค่ะ
โอ้โห
คือทั่วฮะแล้วก็น้องอิดตอนนี้ก็คนสนใจเยอะนะคะแล้วก็ช่วยโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีทั่วนะคะ ช่วยโหวตให้น้องอิดเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะนะคะยินดีค่ะเราเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะพวกเราหรอกพี่เชื่อว่าทั่วประเทศนี่ก็รักนะคะรักน้องอิดด้วยนะคะเราเห็นเรายังหลงรักเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แต่มาเห็นคุณแม่หลงรักมากกว่าอีกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ใช่อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังความ
ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
สำเร็จนะ
ใช่
ค่ะค่ะ
คะ
มีแอบเห็นคุณพ่อแวบๆเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะเจอไหมแต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้สำคัญค่ะขอบคุณคุณแม่มากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดี
ค
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
่ะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร
ผมเป็นตัวแทนนักร้องจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ในทีม ของจังหวัดกาญจนบุรีก็ขอฝากแฟนรายการร้อยเรื่องเมืองกาญนะครับ ของช่องเคเบิลทีวีกาญจนบุรีนะครับ ก็ขอฝากช่วยโหวตช่วยเชียร์นักร้องของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ โดยพิมพ์ 1 ส่งมาที่ 4777666 นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอิดอิสรพงษ์ดอกยอนะครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นนักร้องนำของรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านนะครับ อยากจะฝากพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกๆท่านเลยนะครับ ช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้พวกเราได้ล้านที่ 1 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังชิงล้านที่ 2 ในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับ ยังไงช่วย โหวตให้กับพวกเราด้วยนะครับ โดยพิมพ์ 1 ส่งไปที่ 4777666 เริ่มโหวตตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมนี้นะครับ ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นวันที่เราจะไปออกรายการสดเพื่อที่จะไปแข่งขันเอาล้านที่ 2 มาให้จังหวัดกาญให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงฝากพี่น้องชาวจังหวัดกาญช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยโหวตให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์ เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่า ไร จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการเหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาตอนวัยชราย่อนยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบาลมีสงสารอดขึ้นสวรรค์ เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดหนอ มาแต่งงานกัน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบาลมีสงสารอดขึ้นสวรรค์ เลยหนอ ทำไมน้องไม่ แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดหนอ มาแต่งงานกัน